สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มจี๊ดนะคะ จากร้านสมานชัยมอเตอร์ วันนี้มีรถสวยๆดุดันคันนี้มาแนะนำนะคะสำหรับกระบะสี่ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็น โตโยต้า Hilux วีโก้ นะคะ ราคาสี่ประตูก็แสนจะสุดเบานะคะ มาในราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมโฉมกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงดุดันเท่ๆสำหรับใครที่ชอบแนวลุยๆนะคะ ก็ต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ แต่งล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้นะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้ภายในนะคะก็จะมีแต่งไฟนะคะ ตรงนี้พวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หน้าจอก็จะเป็นระบบหน้าจออ่าทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ตัวนี้แต่งเบาะหนังให้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็จะมีแต่งเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ เครื่องเสียง รับรองว่าดังนะคะตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวเครื่องกันนะคะสำหรับตัวเครื่องคันนี้นะคะ มาในเครื่อง สามพัน นะคะ ดี โฟร์ ดี ตัวเครื่องใสไม่ขุ่นนะคะ ซื้อรถจากร้านสมานชัยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ หัวน็อตแท้เดิมๆไม่มีการแกะการแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เคยผ่านการซ่อมการชนหนักมาเลยนะคะสำหรับใครซื้อจากร้านสมานชัยนะคะ เรื่องเครื่องยนต์นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ รับประกันตัวเครื่องให้ฟรีหนึ่งปีเต็มค่ะค่ะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ใครที่สนใจรถรุ่นไหนนะคะ สามารถไปชมเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ สมานชัยยูสคาร์หรือว่าช่องทางเพิ่มเติม YouTube นะคะ สมานชัยยูสคาร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใครที่จองออนไลน์นะคะ ทักมาใน Inbox มีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมและของแถมมากมายนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ส้มจี๊ดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ